เมื่อกี้
ก็ใส่สอดเสย ก็น่าปิดหมวกเครื่องบินด้วยค่ะ โอ้โห
ใส่ซอสเซยเมื่อกี้
ฟ้าเลื่อมแป๊บๆอยู่2 เท่าทุกคนไม่ปิดโหมดเครื่องบินนั่งเล่นฝนอยู่
อันไทยซอสเซย
ว้า สายสด
ดีใจที่ฝนมา
ดีใจที่ฝนมามันร้อนมาทั้งวันแล้วอบอ้าวมาทั้งวันอุ้ย
แมน ร้อนหลายวันแล้ว
ฮั่น ฟ้าแลบ
เขาบอกว่ามีสายล่อฟ้าอยู่
ใส่ล่อโอ้ยล่อฟ้าล่อฟ้าแล้วล่อ
สายล่อฟ้าว่าซั่น
มีสายล้อฟ้าล่อฟ้านี่แหละเจ้าน่ะ
มันต้องบิน
แต่ปิดหมดเครื่องบินตอนนี้ฝนตกที่หน้าลานปู่นะคะทุกคนก็ชุ่มฉ่ำกันไปโอ้ดูเสียงฟ้าร้องก่อน
มันตกไปถึงทุ่ม
ดูเสียงฟ้าร้องก่อน เขาบอกมายงชิดเป็นละ2 ลูก หน้าออฟฟิศเนี่ย
เป็นสองลูกนี่นะคนกินมะยงชิด
ปัจจุบันแอบกิน มี2 ลูกก็ยังไม่จงไว้ให้ค่อยนะ2
<laughs>
ลูกอ่ะ
สองลูกป้าในบ้านลูกหนึ่งน้องปู้ลูกหนึ่ง
กินคนเดียว อาสร้างมา2 คนอ๋อพวกเจ้าเนี่ยเนาะ
ปีหน้าที่เป็นเยอะ
ไม่ใหญ่สวทั้งหลายอุ้ยถ้าฟางตรงนี้เปียกแล้วก็ไปเอาเชื้อเห็ดมาแล้วนะเนี่ย
ได้มาฝังเลย
เอาเชื้อเห็ดมาฝังไว้เลยแล้วก็คลุมผ้าไว้ นี่เชื้อเห็ดตรงนี้นะฝนตกมาเราจะได้ไม่ต้องลดทุกคนเอาเชื้อเห็ดฟางมาใส่เอาปุ๋ยคอกมาใส่ เพราะว่าสั่งปุ๋ยคอกไปแล้วเท่าไหร่500เขาได้หรือเปล่าหรือไปเอาเอง
เขาจะเอามาให้
เขาจะเอามาให้โอเคโอเค
มาเอาลงบ้านป้าอ้วนเด้อสั่ง
สั่งลงมาป้าอ้วน หรือว่าเราสั่งเยอะกว่านั้นดีไหมพอไหม เราสั่งมาอีกไหมล่ะ
ถ้าสั่งมาก็ได้สั่งมา5 กระสอบจะใส่ดูก่อน
สับ100 บ่
มันจะทั่วถึงไหมตัวกระสอบละ50 บาท
คนละ50 บาท ตกหลายสอบอยู่10 สอบแล้ววะจะสอบอ่ะ
มี10 กระสอบนะ10 กระสอบค่ะ
10 กระสอบ เอามาโรยตรงเนี้ยแต่ว่าฝนยังไม่หนักพอสำหรับการเพาะเห็ดฟางเราก็จะลดเพิ่มได้นะคะทุกคน นี่ฝนตกว่าแล้วฝนจะตกตกจริงๆแล้วก็เย็นกันไปชุ่มฉ่ำกันไป นี่คือมันเป้าออกมานี่คือเบาแล้วนะคะทุกคนไอแอนบอกว่าไอแอนลูกค้าโทรมา ติดอุทกภัยอยู่สันว่า ไฟมันน้ำท่วมปดโผล่แล้ว ฝนหยุดแล้วทุกคนติดอุทกภัย อุทกภัยยังผู้ประสบภัยผู้อุทกภัย ผู้ประสบภัยไปเข้าห้องน้ำ น้ำท่วมให้รีบตัก ว้าน้ำท่วมให้รีบตัก
เดี๋ยวมันจะท่วมเยอะ
ฝ่าตักไปใส่ ฝนโผล่ ทุกคน ฝนหยุดนะคะก็ออกมาอีกแล้วลอกหนึ่ง เมื่อกี้ฝนตกแต่ฟ้ายังร้องอยู่นะคะก็มาดู ทีมงานเหมือนจะตั้งจุดที่จะขุดเสาห้องน้ำนะคะทุกคน ไม่รู้เขาเรียกทำไม มันหยังมันหยัง
คนนึกว่ามันอยู่ไก่ที่ไหนได้ไม่มี
ฮะ
นี่ กูไม่ได้สางผมออกมาบ้างเนี่ย
อ้าวพี่นิวัฒน์มาแล้วเหรอ ว่าจะสงกรานต์พี่ฝนตกพอดีเลย
ไม่ได้สางผมออกมา
ว่าจะรดน้ำดำหัวพี่ซะหน่อยว่าพี่ไปสงกรานต์พี่ไปเล่นกับลูกพี่ ฝนนั่นตกพอดีเลย ทำไมดูผอมลงกลับบ้านน่ะ
อ้วนขึ้นนะนี่
ฮะ
ครับยางมาทั้งทียางมาทั้งที
ดูนึกว่าตัวเองอ้วนขึ้น
ดูหน้า หนุ่มขึ้นนะไปกรุงเทพมาน่ะ
เช้าเห็นไล่อยู่ที่กรุงเทพเลย
มาเด้อข่อยบ่ให้มาปลดทุกข์นำเด้อ
บ้านนี้จะให้ไพ่ปลด ฮะ
สองละหลุม
เจ้าพ่อเห็นบอกไฟอัน
เออช่วงละหลุมก็เสร็จพอดีเลยเนาะ
สองละหลุม
ข่อยสามหลุมมานี่บ่ได้มีบ่มาเปลี่ยนอยู่นี่
ต้องมดโอม
คิดก็บ่ได้เฮ็ดอยู่เนี่ย
ไทเกอร์โอม
ไปรู้จักเลยแยก
แม่หยัง
ประกาศว่าไผบ่มางด
อันนี้ให้หยังให้คอกฮะ
ออกมาเบิด
อันนี้ให้คอกควายวันนี้ให้หยังนี่คอกควายหรือคอกงัว
ห้องน้ำสุภาพสตรี
ฮะ ห้องสุภาพสตรี
แมน
บ้าสวเข้าไปได้ท่านะ
ย่าจีป้าไปปะฮะ
พัสดุพัสดุ
แต่งไทยกับมาป่ะนี่
แต่งเล่าแม่เบิร์ด
ฮะ แต่มาแต่โตไปถือยังมาเลยเด้นี่ บอกแวงแวงมานี่จักจะเอาหยัง
แต่งไทยซุกบอก
อันนี้คุณหลุมหาสมบัติบ่นี่
สมบัติโกโบริ
กรมสมบัติกบริ
แซ่บอยู่บอก
9 บาทโลละ9 บาท
เอามา
โอ้
ตัวต้องแล้วเขาเลือกเอง
อย่าที่มาขุดพี่เจ้าพี่
<laughs> จ้อนสินไส้แล้วได้น่ะ
เอาที่ตั้งในกระเป๋าอยู่ป้าแตนยืมนะ
ยืมยังป่ากันยางมาแต่โตได้มายางมาแต่โตกับกล่อง ลุงทำไมไม่รู้จักใส่เสื้อเหมือนเขาบ้างเลยเนี่ยฮะอุตส่าห์มีสีเสื้อ8 สีแล้ว
ผมใส่งานไปออกงานออกบุญครับ
โอ้ยเพราะว่าจากใส่เสื้อแขนยาวทำงานเพราะว่า
ใส่ไปงานบุญครับ
เจ้าว่าเหรอเขายังบอกว่าวิ่งคนซื้อให้
อ้าวอย่าบอกได้ FC เสียหายได้แล้วซื้อให้บ่ใส่น่ะ
ใส่ละเดี๋ยวไปงานบุญน่ะมื้ออื่นน่ะเดี๋ยวไปใส่อีกมื้ออื่นไปงานบุญมื้ออื่น
ใส่คือการป้า
สิไปงานบุญทนายมาฮอดแล้วบ่
บักมันบ่น่ะมันก็ใส่อยู่บ่
มือตะคือบ่ใส่ซะ FC ซื้อให้น่ะ
เสือก็8ตัวพุ่น
ไปซ่องบ้ามือ
เสือ
ใส่คุ้มอยู่ใส่
เสือใส่ซุมือเสือใส่ซุมือ
ลุงพลเนาะ
โอ้ยกระลานเนาะทองตัว
อย่าที่จะไปอย่างนะคุณ จะบอกคุณหลุมนี่น่ะ
ตื่นมามือเดียวหาเรื่องเถอะเนาะโอ้หาเรื่องผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมึงเนาะ นอนอยู่6-7 มื้อตื่นมามือเดียวจะหาเรื่องเขา โอ้
มีอย่างเราทำงานยางจากคน
สงกรานต์มี3 มื้อหายไป6 มื้อพุ่นน่ะ ใครได้มาเปิดเพลงให้ ภาษาไปเอากาแฟละบ่ เอาละบ่กาแฟ3กล่องน่ะ ให้ละบ่ FC สั่งให้ ทุกคนตอนนี้ก็ ขุดตั้งนานค่อยมายืนเฝ้าอยู่นี่หลายนาทีแล้วไม่เห็นมีสมบัติเลยเห็นแต่หินลูกรังนี่ขึ้นมาเนี่ย
นี่ละสมบัติ
ฮะ
นี่ละสมบัตินั่นนี่
อ๋อเสือบ่เสียบางไงพญาพดบ่เสียมซ้อ2 นิ้วนี่
โอ้มันได้ย้อนเสียมนี่เด้อ
ผู้ใดบ่ได้อาบน้ำสารภาพมาเด้อ
ฮะ
มันได้ย้อนเสียมหน่อยเด้อละเบ้อ
แม่นบ่
เสียมใหญ่มีหน้าที่ขวดอย่างเดียว
ห้องน้ำนี่งามแม่นบ่ห้องน้ำในอนาคตนี่งามแม่นบ่รอบนี้นะ
โอ้ห้องน้ำผู้หญิงไม่ต้องห่วงครับ
อ๋อรอบนี้ของที่เฮ็ดนี่ของผู้หญิงก่อนบ่นี่
โอ้ยผู้หญิงเบิดนี่นะ
อ๋อ
ผู้ชายแล้วล่ะพูดผู้ชายนั่น
เอาเหรอ
เออ
ฮะ
อ๋อ
อันนี้ของผู้หญิงเนี่ยนี่
เอาผู้หญิงล้วนๆเนี่ยผู้ชายห้ามยุ่ง
กี่ห้องลุง
10
โอ้
ผู้หญิง10 ห้อง
โอ้แม่ FC ทั้งนั้นเลย
โอ้ท่า
เลยจะของไม่ได้เองนะบัตร
FCPP มีแต่ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิงอย่าบอกเลยโทรมาสั่งของวันนี้ผู้ชายก็มีหลายเด้อ
ตอนนี้เลยบ่
เออทำเลย
ทำเลยทำเลย
เอามากินลอยเย็นๆนี่ น้ำข่อยเมื่อยนี่ข้าวให้ต้นข่อยกินได้
ฝนตกก็ยังเมื่อยอยู่บ่
เราไปเฮ็ดมาแตงไทยเด้อ
ฮะ
โอ้ย
ตอนนี้ลุงขาดหวาน ป้าไทยบ้านบอก
ย่าเอาเม็ดมันใส่ถุงไว้ให้ข่อยได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับบ้านล่ะ
ฮะเม็ด
ฮะ
แล้วก็บักมือบักแฮว่องเอ็น
<laughs>
ย่าไปเฮ็ดให้
ย่าไปหั่นไว้เดี๋ยวหนูไปทำน้ำกะทิมาแป๊บ
อ่ะพี่วัดกลับแล้วบ่น่ะเมื่อแล้วบ่ โอ้ผู้เฒ่าเนี่ยค่ำมาฝนตกเราไปรับไปนอนนะบัดนี้เนาะ
เอาลุมนี้ลุม
4 โมงแล้วบ่
4 โมงแล้ว
4 โมงแรงแล้ว
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไปทำกะทิแป๊บเดียวเออเดี๋ยวค่อย
ไปแล้ว
เย็นเย็นมื้อแรงนี่ สิไล่ขายเสื้อชั่วโมงพิเศษในมื้อแรงก็ลูกไส้
น่าน
เออ
ฮะขวดน้ำหน่อย
ไปทะเลนั้น
เราไปดูคลิปมันกันนั่น
เรา ให้ไปดูคลิปพิธิวัฒน์บ่ ดูคลิปยังอ่ะคลิปพิธิวัฒน์อยู่กับไอ้ปูนี่สิไปดูคลิปใส่
มาพี่
ไปทำ
มาพี่มา กินหมักแตงไทยไหมข้าเจ้าไหม
ไอ้ปูนะเอาแตงให้ย่าชีก็ไปที่บ้านไปปูพูดสิ
วันนี้เสื้อสีม่วงอ่ะสวยมากเลยเนาะ
ครับ
สีม่วงน่ะสวยนะค่อยใส่ยังสวยเลย เย็นนี้เดี๋ยวมีโป
นี่ยังไม่ได้ใส่
รเสื้อพิเศษ
นี่ยังไม่ได้ใส่หมดทุกคน
ชั่วโมงพิเศษวันเนี้ย นัดกับลูกชายไว้แล้ว
เป็นสีที่เข้าได้กับทุกสีผิว
เออ
มากู้เจ้าย่าเป็นนาที
เอาแม่
ฮะ
อ๋อแล้วแต่งของสองเครื่องจะบาทนี่
ป้าเหลือจากหลุมเสียให้แล้วทุกหลุมมูนี่ซะบ่
เอ้ยมืออื่นมันบ่มีคนเฮ็ดได้กับบ่เฮ็ดมื้อนี้นั่นน่ะ
เอามือเขาก็
พอดีอากาศพอดีจังหน่อยแล้วเขาก็ไปล้ำเนี่ยเขาก็อ้างล้ำแล้วเขาบ่มาขุดซอยกันนั่นเนี่ย
อ๋อ
ลุงแกรู้อีก
รู้ทันหมดนะ
ลุงรู้ทันหมด
เอาวันนี้มีลำบ่วันนี้น่ะ
ว้าย19คนพุ่น
19คนสองงาน
ก็ถามอื่นบ่ายสี่มาอื่น
เอาเลิก
เอาเลิกเอาใส่
ไปเฮ็ดไม้เนี่ยน่ะ
เอา
ฮะ
อุ้มบักแตงนี่ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยบ่ได้ไปหอดใสอยู่
บนขุดเป็นตะเลี้ยวเดี๋ยวจ้าขวดไปทางไหนได้เลยนี่
กะ
ฮอดมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนี่นะ
ไม่ได้ละไปอันเจ้าละไปนั่นบอกเจ้าละไปของ
อ่ะเด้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 มาแล้ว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 
เจ้าละไปของหวานให้ป้าดาไปทำของหวาน
อายุ ไปไปไป เป็นวันด่านเด้อ
จ้า
ฮะ
โอ้ไปแล้วได้เวลาไปโหลดคลิประบาดนี่
โอ้ยไม่รู้ของหวานบักแตงไทยต้องประดามันบ่
เด้อตรงกลางเด้อเนี่ยเด้อ
ฮะ
ตรงกลางเด้อเด้อออกได้บาดนี่
บ่
โอ้คอยสามหลุมมาเด้อพุ่นน่ะ ปาตู
ขาดอีกหลุมหนึ่งได้เพราะว่าเฮือนถ้ามี4คน
เออขุดทุกหลุมนี่ละ
บ่
ไปใส่ได้ที่ได้ซ้ำใดที่ได้จักน้ำเดี๋ยวเบิ่งเอานี่น่ะ พุ่นน่ะขุด
เอาเสียมแสลงมาซับมึงดูสิ
อ่านหัน
<laughs>
มันแน่นมันแน่น
อ่านมันมีแนวรถมันมีแนวรถคันได้จับเสียมนั่น
มันแน่น
อ่า
เจ้าสิไปใส่
เอา
เดี๋ยวว่าเป็นลมบ่
บังหันแนมไปไม่ใช่สาขุดวันนี้พ่อใหญ่เสือขุดละบาดนี่ เจ้านอนพี่ไปยังลุงจะบ่ต้องเมื่อ นอนอยู่พี่โลด เออ จะถามหาเวลา5 โมงเท่าไหร่
9 โมงเช้าเอง
ฮะถ้าแต่9 โมง กำลังฟ้าสิแจ้ง
สบู่เหล้านะเอาไว้นี่ล่ะเหล้าละห้ามาเอาอยู่นี่
มื่นกับวันหยุดอะไร
ฮะ
สบู่ของอันนั้นนะ
มันอยู่บางมวย
เหล้าละห้ามาเอาอยู่นี่เราสร้างสบู่
เอามาแต่งปากหลุมไอ้กว้างๆขึ้นนั้นนี่
เอานู่นต้องรอแสลงเอาไว้นี่แหละ
ไม้เสียมที่เสียมด้ามมาไหนล่ะเอามาแต่งหน่อย
ปูนมาเทดิน
เอาเสียมด้ามใหญ่แล้วไม่มีแบบ
แล้วอยู่ดอก
นี่ไงอยู่ต้นหมากมีเปล่าใช่ไม่มีเสียมเปล่า
เอา เสาบ่ได้สร้างบ่
ยังแล้วต้องวัดความสูงก่อนต้องหา
เอาไว้ความสูง
ใจเย็นจ้าทีละขั้นตอนจ้า
เออแบบก็หายไปแล้วก็ต้องตามนั่นได้
จ้า
มันคุดไม่ได้แต่นี่นะเฮ้ย
เอาเสียมมาแต่งนะนั่นเสียมนะเสียมด้ามนะเสียมด้ามมานะ
ตอนนี้ก็ความคืบหน้านะคะฟ้าก็ร้องอยู่แต่ว่าฝนก็ตกไปพักหนึ่งแล้วก็หยุดนะให้ทำงานต่อได้เบื้องดินแล้วฝนตกพอดีประมาณ2 ข้อมือ
มนโอนไทเกอร์แล้วก็
ขุดจนหมวกเบี้ยวไปเลยจะไม่ได้เศร้าอยู่
บ่ โอเคทุกคนก็ค่อยมาดูความคืบหน้า นะคะ พอดีว่าร้านกาแฟกับห้องน้ำมันอยู่ใกล้ทุกคนก็โดดไปโดดมาได้
โอ้ยังนี่
โดด
ฝาท่อ
เข้า
ฝาท่อเห็นว่าเขาว่าตัวฝาท่อ
เขียน
พอดีเนี่ยขอบพอดี
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ความคืบหน้าประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ